บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ละออครับ ละออ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC ละออครับ ละออ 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 คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้าวบ่าวไทโส้ครับ ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับ FC ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ นี่ครับ จบแล้วครับ หนองคายผม หนองคาย กข 12 หนองคาย 80 นะครับผม ล้มระเนระนาดเลยนะครับ FC นะ นี่นะครับ ฝนตกเมื่อคืน ผลของฝนตกเมื่อคืนนะ FC นะ หมดเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ดีที่ว่าข้าวมันเต็มเม็ดแล้ว มันยังไม่ได้เป็น ถ้ายังไม่ ช่วงที่ออกรวงใหม่ๆ ล้มแบบนี้อันตรายนะครับ เน่าหมดนะครับผม อันนี้ข้าวเราคือมันเต็มเม็ดแล้ว เริ่มเป็นเม็ดข้าวแล้ว ล้มก็ไม่มีปัญหาเลย จะเกี่ยวยากหน่อยนิดนึงนะครับ FC นะ ไปครับ ต่อที่ กข 15 เรา ข้าวเจ้า กข 15 ว่าจะล้มหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันนะครับ FC นี่นะครับผม นี่เกี่ยวเสร็จแล้ว FC นะ นี่ โอ้ กข 15 ก็ล้ม FC นะ โอ้ ตายแล้ว แต่ก็ถือว่าล้มเป็นจุดๆ นะครับผม ไม่ล้ม ล้มไม่ทั่วนะครับผม ล้มไปบางหม่องครับพี่น้อง โอ้โห แบบนี้คือ แต่โชคดีที่ว่ามัน ข้าวเราแบบใกล้สุกแล้ว FC นะ ข้าวเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว แต่ปัญหาจะเกี่ยวยากอย่างนั้นเองนะ เกี่ยวยากนะ โอ้ FC ผลของฝนตกเมื่อคืนนะครับนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ระเนระนาดเลย FC เนาะ <laughs> แต่ถ้าล้มช่วงที่ข้าวเพิ่งออกรวงใหม่ๆ นะ เน่าหมดเลยนะครับ โอ้ ลงไปขึ้นไป นี่นะ FC แต่ก็ล้มไม่ทั่ว ล้มเป็นจุดๆ นะครับผม นี่ก็ฝั่งใต้ข้างล่างก็ล้มเป็นจุดนะ จุดโน้นฝั่งโน้นจะล้มหน่อย นี่นะครับ ไป ขึ้นไป มาทำไมนี่ ไป เอ๊ะ ไปเลย บ้า ตามมาทำไม เหยียบข้าวเนี่ยฮะ เอ้ย สองตัวเนี่ย ไอ้ลงกับไอ้จี้ FC ตามมา เราจะเดินดูอ้อมไฮ่นี่นะครับผม ไฮ่นี้ก็ไฮ่ใหญ่พอสมควรนะ FC นะ ประมาณ 6-7 ไร่นะครับ FC มันจะล้มทั่วหรือเปล่า ก็ล้มเป็นจุดๆ นะครับผมนะ พี่น้องป้องปาย นี่ก็ มีปลาเปล่า ปลาไม่มี ควายก็ร้อง เอาเข้าไป นี่ครับผม โอ้ ล้มประมาณ 20% ของพื้นที่นะครับผม นะครับผม โอ้ ไฮ่ใต้ถือว่าล้มนะครับ FC เดี๋ยวเดินอ้อมไฮ่นี่นะครับผม เดินอ้อมเลย ว่าจะล้มทุกจุดหรือเปล่า หรือว่าล้มเป็นบางส่วน FC นะ ถือว่าโชคดีอยู่นะครับผม ใส่มันหนัก มันหนักมากนะครับผม ก็เลยล้มนะครับ แต่บ่มีหมากมันบ่ล้มนะครับเนาะ <laughs> ข้างล่างก็ล้มหน่อย นิดนิดหน่อยนี่ ประมาณ 20% นะครับผม นี่ก็ล้ม ข้าวเจ้านะ ข้าวเจ้า กข 15 นะครับ ล้มหน่อยนะครับ ข้างล่างก็ล้ม ล้มนิดหน่อย ยังไม่สุด ที่ไฮ่นี่ยังไม่สุดนะครับผม ยังมีต่อเรื่อยๆ นะ <laughs> สุดอยู่ตรงต้นไม้ยูคานั่นแหละครับผม FC ตัวนี้ไม่ล้มนะครับผม ถือว่าแจ๋ว ใช้ได้ ตัวไหนที่ข้าวสวยๆ มันจะล้มนะ FC นะ สังเกตดู ข้าวมันงามมันเลยล้มนะครับ มุมนี้จะข้าวสวยหน่อยก็เลยล้มนะครับผม FC มันก็ไม่มี ข้าวก็จะไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างว่าแหละ ข้าวมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนะครับผม ปัญหาคือจะเกี่ยวยากหน่อยนะครับผม FC นี่เป็นห้วยนะครับผม นี่ โอ้โห แจ๋ว ถือว่าล้มไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ข้าวเจ้า ส่วนข้าวเหนียวข้างบนจะล้มเยอะหน่อย เกือบ <laughs> 100% ของพื้นที่นะครับผม นะครับ นี่ เดี๋ยวไม่นานได้เกี่ยว อีกจะ 4-5 วันได้เกี่ยว FC นะ แต่ว่าราคาต่ำๆ นะ FC ราคาลงมากเลยข้าวนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม รอครับ สวัสดีครับ